เปิดงานแล้วจ้า งานเจ้าพ่อพญาแลนะคะ หนองปลาเฒ่าเด้อจ้าทุกคน เปิดงานแล้วนะจ๊ะ มาดูพลุด้วยกันจ้า สวยงามมากนะคะ ยายวาดถ่ายอยู่หม่องจอดรถนะคะ บ่ได้เข้าไป นั่นจ้ะ เก็บภาพมาฝากทุกคน โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ นะคะ เอาอีกแล้วจ้า ยิ่งใหญ่อลังการจ้า ว้าว ยิ่งใหญ่อลังการเลยทุกคน ไปแล้วจ้า รัวๆ เลยนะจ๊ะ ปัง นี่จ้า โอ้ สวยงามมาก เอาอีกดอกจ้า เอาอีกจ้าทุกคน ไป สุดยอดมาก ว้าว เก็บภาพสวยๆ มาฝากทุกคน ว้าว สุดยอดเลยจ้า เพิ่มอีกจ้า เพิ่มอีก อันนี้สามเลยจ้า โอ้โห สุดยอดอลังการ งานสร้างค่ะทุกคน เอาอีกครับ โอ้โห ดอกนี้สวย โอ้โห ดอกนี้ยิ่งสวยจ้าทุกคน เอาอีกค่ะ เอาอีก เอาอีก มาอีกเช่นค่ะ โอ้โห สวยงามมาก สมคำล่ำลือค่ะทุกคน เอาอีกค่ะ เอาอีก มาเลยจ้า มาเลย หมดหรือยัง หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะทุกคน ยายวาดเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากจ้า หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะ ดูกันทั่วหน้าจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ